รบนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย และพระเดชพระคุณหลวงปู่ไข่แห่งวัดเชิงเลน หรือวัดบ่อพิษพิมุขเป็นอย่างสูง สำหรับรายการส่องพระส่องธรรมนำสุขวันนี้ ก็จะนำเสนอ พระปิดตาหลวงปู่ไข่แห่งวัดเชิงเลน ในพิมพ์ต่างๆ ซึ่ง ที่ท่านเห็นอยู่นี้ ก็คือพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนทั้งหมด ซึ่งองค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่ นะ เป็นเนื้อผงคลุกน้ำมัน นะ ไม่ได้จุ่มรักหรือคลุกรัก ด้านหลังเป็นหลังนูนเรียบไม่มียัน นะ ที่ไม่ได้ขยาย ภาพ ก็เพราะว่าจะให้เห็นความแตกต่างถึงขนาดของพิมพ์แต่ละองค์อย่างชัดเจน นะ ลำดับต่อไปองค์ที่สอง ก็คือเป็นพระปิดตาเนื้อผง พิมพ์กลาง นะ เป็นหลังยัน ไม่คุกรักและไม่จุ่มรักนะ องค์นี้หลังนูนแต่ว่าเป็นลักษณะยันองค์พระมีอุณาโลมอยู่ด้านบน เป็นพิมพ์กลาง ลำดับต่อไปเป็นองค์ที่สาม เป็นพระปิดตาเนื้อผง คลุกน้ำมัน เป็นพิมพ์เล็ก นะ แล้วก็ไม่จุ่มรักไม่คุกรัก แล้วก็เป็นหลังเรียบไม่มียันนะ ก็เป็นอีกองค์หนึ่ง นะ ลำดับต่อไป เป็น พระ ปิดตา เนื้อผง จุ่มรัก เป็นพิมพ์เล็กนะ เนื้อผงจุ่มรัก ไม่ปิดทองนะ ดังจะเห็นว่ารักนี้มีการกระเทาะร่อนออกไปในบางส่วน และเป็นหลังยัน นะ เป็นหลังยัน นี่เป็นองค์ที่สี่ องค์ที่ห้า เป็นพระปิดตา พิมพ์เล็ก เนื้อผงจุ่มรัก หลังยัน แล้วก็ ปิดทองด้วยนะ สำหรับทั้ง ห้าพิมพ์นี้ ก็ เป็นพระพิมพ์นิยม ที่จัดอยู่ในหนึ่งของเบญจภาคี พระปิดตาเนื้อผง ที่ มี การ นิยมเป็นอย่างยิ่ง สำหรับ พุทธศิลป์ ที่แสดง ปริศนาธรรม ก็คือ การที่ องค์พระประทับนั่ง ขัดสมาธิและเอามือปิดตาปิดปากปิดจมูกปิดหู ซึ่งแสดงให้เห็นถึง การสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายของเราเอาไว้ เพื่อให้เกิดความสงบ ทางใจ ไม่ให้เกิดความฟุ้งซ่านไปในอารมณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น อารมณ์ด้านบวก หรืออารมณ์ด้านลบก็ตาม ดังนั้นแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านจง นำเอาหลักธรรมตรงนี้ไปใช้เพื่อประโยชน์และความสุขของเราท่านทั้งหลายเทอญ